สวัสดีครับผม ตัวนี้เป็นชุดปลั๊กนะครับ ชุดปลั๊กบนเวทีใช้งานบนเวที stage เวทีนะครับผม ใช้งานบน stage เวที แล้วก็ มี อุปกรณ์ในการ รองรับก็คือเป็นพวกกล่องนี่นะครับผม วางตามจุดของนักดนตรีนะครับ เพราะว่าเราจะแยกเฟสการใช้งานนะครับผมเฟส1เฟส2เฟส3นะครับ เรียงกันแล้วก็การใช้งานก็ ตัวนี้จะเป็นชุดโหลด 2U นะครับ ชุดหน้า เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วก็จะ ถ่ายทำให้ชมกันนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดโหลด 3 เฟสนะครับ ก็จะมีไล่โซนด้านหลังจะเป็น power plug นะครับ power plug เราจะ ใช้กับตัวนี้นะครับผมเป็น 16 แอมป์นะครับ 16 หัว 16 แอมป์ซึ่งโซนด้านหลังของชุดโหลดตัวนี้จะเป็น power plug เรียงกัน 3 หัว ครับผมเอา 1 เอา 2 เอา 3 นะครับผมแล้วก็จ่ายให้กับกล่องปลั๊กเฟส1เฟส2เฟส3นะครับผม นี่ครับ power plug นะครับชุดโซนนี้จ่าย 1 2 3 นะครับ แล้วก็ 1 2 3 นี่ก็จะจ่ายตามนี้นะครับผมเป็นชุด ไฟ 3 เฟสออกแบบใหม่ครับ ออกแบบใหม่ของ TECHCRON นะครับผม ครับผม ตัวนี้เป็น main นะครับผมตัวนี้เป็นจอจอตัวนี้จะมีถ้าซูมจะเป็น L1 L2 นะครับผม L3 แล้วก็ in ไฟเข้าของระบบตัวนี้นะครับผมออกแบบนะเฟส1เฟส2เฟส3นะครับแล้วก็ไฟ in ก็คือเวลาเราเสียบไฟเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะโทร standby ให้ทราบนะครับ เวลาเรายกตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ก็จะติดนะครับ ตัวนี้ติดครับผมแล้วก็จ่ายกล่องที่ 1 กล่องที่ 2 กล่องที่ 3 แล้วก็จะแบ่งเฟสกัน ข้อดีแบ่งเฟสก็คือ จะทำให้ไฟสะอาดบนเวทีไม่มีการเสียงปุกปักเข้ากับมอนิเตอร์หรือ side fill นะครับ แล้วก็ PA นะครับผมการแบ่งเฟสไฟใช้งาน โซนด้านหลังจะเป็น power plug in 3 เฟสนะครับ หัวสีแดง power plug in 3 เฟสขนาด 32 แอมป์นะครับ แล้วก็จ่ายออกเป็นเฟส1เฟส2เฟส3นะครับผมให้ใช้งานกันนะครับ อธิบายนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กรุ่นใหม่ 20 แอมป์นะครับ ระบุเอาไว้โซนด้านหลัง 20 แอมป์ ต่อรูนะฮะ แต่เวลาเราใช้งานก็เต็มที่ก็ใช้อยู่ประมาณ 16 แอมป์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะตัวนี้ อันนี้เป็นลูก circuit ย่อยนะครับ circuit ย่อย ตัวนี้เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับผมแผ่นอลูมิเนียม เป็นสี อย่างดีครับผมสี undercoat อย่างดี ครับผม ขาวเงาขาวเงาครับ ดูตามนี้นะครับผมแล้วก็ ส่วนใครท่านใจก็สนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ กล่องปลั๊กตัวนี้ก็ มี main in เข้าเป็น16 แอมป์นะครับผมแล้วก็เอาครับผมเอา ให้ใช้งานกันก็ 6 รูนะครับผม อ่ะสนใจก็สามารถสั่งประกอบได้นะครับ สั่งได้ทางร้านเพจไม่ว่าเป็นร้านตู้โหลด ร้าน TECHCRON ร้าน TECHCRON หรือว่าร้าน TECHCRON Power หรือว่าร้าน ที่มีของ TECHCRON สัญลักษณ์เป็นรูปสีฟ้าๆกลมๆนะฮะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ